ได้ยี่สิบสองของการเปลี่ยนจากคนกินสามมื้อมาทำ fasting ไอ เอฟ สิบหกทับแปด ได้ และนี่คือวันสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวจะมาสรุปรวมวิธีแล้วก็เทคนิคที่แพลใช้ในช่วงตลอด challenge นี้กัน คือจริงๆเนี่ยวันสุดท้ายอ่ะมันคือวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันยี่สิบห้า แพลเริ่มทานมื้อแรกตอนเที่ยง และที่สำคัญคือวันก่อนหน้านี้เรา fasting กันจนเหลือเวลา fast กันอีกแค่ แปด นาที เพราะฉะนั้นเนี่ยวันที่ สามสิบเอ็ด ก็เลย fast จนถึงเที่ยงได้เลย และแพลมั่นใจเลยว่าทุกคนสามารถเอาไปใช้ได้แน่นอน อย่างแรกเลยเนี่ยคือเราต้อง set mindset ตัวเองก่อนว่าเราจะไม่ขยับทีเดียวพรวดเดียว แต่เราจะค่อยๆเดินไปเรื่อยๆ ทีละก้าวทีละก้าวทุกๆวันแพรจะค่อยๆขยับทีละหนึ่งนาที สาม นาที ห้า นาที สิบ นาทีบ้าง แต่ไม่ได้มากจนเกินไป เอาเท่าที่เราสามารถทำได้ อย่างที่สองเนี่ยในมื้อเริ่มต้นหรือว่ามื้อที่เป็น breakfast มื้อแรกที่เราทานเนี่ยทานไฟเบอร์เข้าไปก่อนด้วย โปรตีนธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อหมู เนื้อไก่ เนื้อวัว เนื้อปลาอะไรก็ได้ค่ะ ไข่ก็ได้ ไขมันดีถ้ามีก็ทานด้วย แล้วก็จะทานคาร์โบไฮเดรตปริมาณน้อยลงกว่าที่เคยทานปกติสักประมาณหนึ่งส่วนสามหรือว่าครึ่งหนึ่งถ้าก็จะพยายามจิบน้ำตลอดเวลา เพราะช่วงที่เรา fasting เนี่ยการดื่มน้ำจิบน้ำตลอดเวลาเป็นสิ่งที่สำคัญมากเพื่อทำให้ร่างกายชุ่มชื้นมากขึ้น ที่สำคัญอย่างที่ สี่สำคัญมากสำหรับคนที่กำลังเริ่มต้นทำ ไอ เอฟ นะคือการไม่ทานดึกและนอนให้เพียงพอ เพราะถ้าเกิดว่าเรากินดึกหรือเรานอนดึกเนี่ยมันก็จะยิ่งทำให้วันต่อไปการ fast มันก็จะทำได้ยากขึ้นเพราะเราจะหิวง่ายมาก challenge นี้ก็จบลงอย่างสวยงามและแพลก็มั่นใจว่าทุกคนสามารถทำได้แน่นอน คุณสามารถเปลี่ยนตัวเองจากคนที่กินสามมื้อมาทำ fasting สิบหกทับแปด หรือมากกว่านั้นได้ แค่ทำให้ถูกวิธีแล้วใช้วิธีในคลิปนี้เอาไปลองทำกันดูนะ